ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชาบุบครั่งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเย็นนี้ ยืนยันไทยลีกไม่หยุดแข่งขันช่วงซูซูกิคัพปลายพฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอน โดยทางสมาคมฟุตบอลยืนยันนะผมว่าไทยลีกนั้นจะไม่หยุดการแข่งขันช่วง เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ พร้อมแจ้งชาติอาเซียนนะผมว่าสโมสรมีสิทธิ์ไม่ปล่อยตัวไปแข่งขันก็ได้และซูซูกิคัพก็ไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์อีกด้วย โดยจากการประชุมสมาพันธ์ฟุตบอลอาเซียนนะผมหรือว่า เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพนะฮะเมื่อวันก่อนที่ผ่านมาโดยมีการยืนยันแล้วว่าศึกลูกหนัง เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ นั้นจะมีการแข่งขันอย่างแน่นอนในช่วงปลายปีหรือว่าปลายเดือนนะฮะพฤศจิกายนถึงช่วงเดือนธันวาคมนั่นเอง ล่าสุดบิ๊กโจพาทิตย์สุวพงศ์รักษาการเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อแล้วว่าในที่ประชุมได้มีการพูดคุยเรื่องต่างๆมากมายพร้อมสอบถามความเคลื่อนไหวและสถานการณ์ของต่างประเทศนะฮะจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราได้เข้าไปแจ้งอย่างเป็นทางการก็คือฟุตบอลไทยลีกจะปรับโปรแกรมมาเริ่มแข่งขันตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้าเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะผมศึกไทยลีกจะอยู่ในช่วงที่ทับซ้อนกับซูซูกิคัพที่กำหนดแข่งขันปลายเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมแน่นอนอยู่แล้วและก็ซูซูกิคัพนั้นก็ไม่ใช่ช่วงฟีฟ่าเดย์อีกต่อไปด้วยดังนั้นสโมสรในไทยมีสิทธิ์จะไม่ปล่อยตัวผู้เล่นและผลกระทบไม่เฉพาะจากทีมชาติไทยนักเตะอาเซียนหลายคนก็เข้ามาเล่นในไทยลีกด้วยจึงต้องแจ้งให้แต่ละชาตินั้นรับทราบด้วยเช่นกันครับ ทั้งนี้ไทยลีกเราไม่สามารถเว้นวรรคการแข่งขันเพื่อซูซูกิคัพได้เพราะเราหยุดมานานแล้วช่วงเดือนตุลาคมและก็พฤศจิกายนนั้นก็มีเกมคัดบอลโลกหากหยุดธันวาคมจะกลายเป็นพักยาวอีกสองเดือนสโมสรจะแบกค่าใช้จ่ายเป็นอย่างมากนะเราต้องจัดการการแข่งขันภายในนี้เพื่อให้สโมสรมีกิจกรรมและไม่กระทบต่อผู้สนับสนุนรวมไปถึงอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญก็คือต้องเร่งเปิดเบรกแรกภายในปีนี้เพราะต้องส่งชื่อสี่สโมสรที่เข้าร่วมแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบ นั่นเอง แม้ในรายการ เอ เอฟ เอฟ ไม่ใช่ FIFA Day ทำให้เราจะไม่ได้นักเตะที่ดีที่สุดอยู่แล้วในทุกๆปีที่มีเพราะเมื่อก่อนนั้นเราไม่ได้มีนักเตะไปค้าแข้งในต่างประเทศแต่ปัจจุบันนี้มีอยู่เยอะมากมายเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรายการซูซูกิคัพปีไหนก็ตามเราจะไม่ได้นักเตะเหล่านั้นแต่มันจะเป็นนักเตะดีที่สุดในช่วงที่อากิระนิชิโนะ เขาได้บอกเลยว่าเขาจะจัดชุดนักเตะที่ดีที่สุดนะฮะเท่าที่ทำได้ในช่วงเวลานั้นอย่างแน่นอนครับ เอานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะซูซูกิคัพนะผมก็เตะกันตามเดิมนะผมไม่ต้องห่วงนะฮะแต่จะห่วงที่ว่าจะได้ใครนั้นมาเตะร่วมด้วยนั่นเองนะฮะว่าจะมีสิบเอ็ดนักเตะของทีมชาติไทยนั้นจะมีใครกันบ้างนี่แหละครับน่าห่วงที่สุดเพราะว่าลีกก็ทำการแข่งขันอยู่และไม่ยอมปล่อยนักเตะคนเก่งออกจากทีมอย่างแน่นอนก็ต้องร่วมลุ้นแล้วก็ร่วมให้กำลังใจพวกเขากันต่อไปนะครับยังไงก็เชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ชนาธิปเผยสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตที่ทุกคนต้องรีบไขว่คว้า โดยเจ้าเจชนาธิปสงกระสินแข้งขวัญใจคนไทยของสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรนะฮะ เผยแนวคิดดีๆนะผมผ่านแฟนเพจเจลีกหรือว่าเจลีกลีกฟุตบอลอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่นที่อยากให้นักบอลทุกคนรีบคว้าเอาไว้นั่นคือโอกาสนั่นเอง โดยชนาธิปได้บอกมาว่าโอกาสคือสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะถ้าคุณไม่มีโอกาสคุณไม่มีวันได้ออกมาแน่นอนแต่ถ้าวันหนึ่งคุณได้รับโอกาสสิ่งหนึ่งที่คุณต้องได้คือประสบการณ์และกำไรชีวิตนี่ก็เป็นอีกข้อความหนึ่งของเจ้าเจชนาธิปสงกระสินฝากถึงนักฟุตบอลที่กำลังจะได้รับโอกาสทั้งในประเทศและต่างประเทศนั่นเองสำหรับศึกฟุตบอลเจลีก สองพันยี่สิบ นั้นจะกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้สามารถติดตามชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง YouTube สยามสปอร์ตและช่อง นายคอต เอ็ม คอต นะผม เอช ดี หมายเลข สามสิบ นั่นเองครับ อื้อหือเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะก็อย่างที่เจ้าเจชนาธิปสงกระสินได้พูดเอาไว้ก็จริงครับถ้าเกิดว่ามีโอกาสแล้วไม่ไขว่คว้าเอาไว้ แล้วจะมานั่งเสียดายภายหลังนั้นก็เป็นที่น่าเสียใจจริงๆนะฮะและก็เป็นที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ใครคือนักเตะที่เลี้ยงเก่งที่สุดในไทยลีก โดยนักฟุตบอลที่เลี้ยงเก่งนะผมย่อมทำให้คู่ต่อสู้เจองานที่ยากลำบากในการตามประกบนะฮะเพราะเขามักจะเอาตัวรอดได้อยู่เสมอ ซึ่งในไทยลีกนั้นก็มีนักเตะอยู่หลายคนที่มีเทคนิคสูงและเลี้ยงบอลได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว จนการแย่งบอลจากเท้าของพวกเขานั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยวันนี้เราจึงมาดูว่า ห้า นักเตะที่ผมคิดว่าเลี้ยงบอลได้เก่งที่สุดในไทยลีกนั้นมีใครกันบ้างนะครับผมมาชมกันเลยเริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อนวันเดอร์บรุย กองหน้าชาวบราซิลของทีมทรูแบงคอกยูไนเต็ดคือผู้เล่นที่มีเทคนิคแพรวๆนะฮะและก็มีการเลี้ยงบอลที่ดีมากเลยการจะแย่งบอลจากเท้าของวันเดอร์บรุยนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเขาจะเอาตัวรอดได้อยู่เสมอไม่ว่าจะเจอกับตัวประกบแบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือสองต่อหนึ่งเขาก็ยังเลี้ยงบอลได้ผ่านฉลุยนะฮะนอกจากนั้นยังมีทีเด็ดจากการจ่ายบอลที่เฉียบคมเสริมเพิ่มเติมมาอีกด้วย ต่อมาเป็นคนที่สองนะผมก็จะเป็นฮาร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส โดยทางเดอะแบ็คแห่งไทยลีกอย่างฮาร์เบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสถือเป็นผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าที่ครบเครื่องเป็นอย่างมากเลยนะฮะเพราะนอกจากการยิงด้วยเท้าซ้ายที่ทรงพลังแล้วเขายังมีจุดเด่นในการเลี้ยงบอลที่ไม่เป็นรองใครเมื่อเจอกองหลังประกบแบบหนึ่งต่อหนึ่งหรือสองต่อหนึ่งเขาไม่เคยกลัวที่จะเลี้ยงหลบนะฮะและอย่าว่าแต่กองหลังสองคนเลยนะฮะเขายังเคยเลี้ยงแหวกแนวรับแทบทั้งแผงเลยบุกทะลวงยิงประตูคู่แข่งมาแล้วนัดต่อนัด ดังนั้นการตามประกบแฮเบอร์ตี้เฟอร์เดสนั้นจึงเป็นเหมือนฝันร้ายของแนวรับฝั่งตรงข้ามกันเลยทีเดียว ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นวินเรียนเอริเก้กองหน้าก้านยาวของทีม พี ที ประจวบนะฮะอย่างวินเรียมเอริเก้คนนี้ก็ถือเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลได้ดีมากคนหนึ่งเช่นกันในสมัยที่เขายังค้าแข้งอยู่กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนั้นแทบไม่มีกองหลังคนไหนสามารถหยุดเขาได้เลย ด้วยขาที่ยาวแต่มีสปีดที่รวดเร็วนะฮะบวกกับเทคนิคตามฉบับนักเตะบราซิลทำให้เขาเล่นตำแหน่งกองกลางกึ่งปีกได้อย่างดีมากๆเลย และเขาก็มักจะเลี้ยงผ่านวิงแบ็กของคู่แข่งได้อย่างง่ายดายเสมอ ต่อมาเป็นจอห์นบาโจปีกร่างเล็กอย่างจอห์นบาโจคนนี้ก็ถือเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลได้ดีมากคนหนึ่งนะฮะแม้เขาจะตัวเล็กแค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรแต่ก็ไปกับบอลได้ดีและด้วยจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำทำให้เขามีการทรงตัวที่อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะโดนชนโดนเสียบเขาก็ยังจะไม่ล้มและเลี้ยงผ่านกองหลังไปได้แบบชิวๆนะฮะทำให้เขาจัดเป็นผู้เล่นแนวรุกที่อันตรายเป็นอย่างมากเลยนะในไทยลีกเพราะหากกองหลังประมาทเขาเขาจะเลี้ยงผ่านคุณไปได้ในเสี้ยววินาที และคนสุดท้ายก็จะเป็นสุภโชคสารชาติกองหน้าทีมชาติไทยอย่างสุภโชคสารชาติคนนี้ก็ถือเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะฮะเขามีทักษะและก็เทคนิคที่ดีมีการเลี้ยงบอลที่เชื่องเท้าทำให้ยากที่จะมีกองหลังคนไหนแย่งบอลไปจากเขาได้เลยและเขายังมีท่าไม้ตายนะฮะคือการเลี้ยงบอลจากริมเส้นตัดเข้ากลางแล้วยิงประตูได้อย่างเฉียบคมทำให้เมื่อไรก็ตามที่บอลอยู่กับสุภโชคสารชาตินั้นก็ต้องเป็นอันปวดหัวไม่มากก็น้อยกันเลยทีเดียวครับงานนี้ นี่ก็เป็นห้านักเตะนะผมที่เวลากองหลังเจอพวกเขาแล้วปวดหัวกันทุกคนเลยนะฮะโอ้โหถือว่างานนี้ไทยลีกก็มีนักเตะเก่งๆอยู่มากมายเหมือนกันครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ โฟกัสแค่เรื่องฟุตบอลราชบุรีเผยถึงประเด็นปัญหาฟิลิปโรเลอร์ โดยประธานที่ปรึกษาสโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ชี้แจงประเด็นข่าวเช้าของทางฟิลิปโรเลอร์นะฮะแบ็คขวาของทีม โดยทางสสบุญยิ่งนิติกาญจนาประธานที่ปรึกษาของทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ออกมาเปิดใจถึงข่าวเช้าของฟิลิปโรเลอร์นะฮะดาวดังดีกรีทีมชาติไทยของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ที่ก่อเรื่องทะเลาะวิวาทในร้านอาหารที่เยอรมันผ่านแฟนเพจ Facebook บีบางปะกงนะครับผมโดยทางสสบุญยิ่งนิติกาญจนาได้เผยมาว่าทราบข่าวตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องแล้วซึ่งเจ้าตัวได้โทรมาแจ้งให้ตนและทางฟลุกธนวัฒน์นิติกาญจนาได้ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาว่าเป็นอย่างไรเขาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนหาเรื่องก่อนแต่เพราะผู้หญิงขโมยของในร้านเลยยอมไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นทางสโมสรคงไปทำอะไรไม่ได้เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาที่ต้องไปว่ากันตามกฎหมายต่อไปต้องไปดูหลักฐานว่าฝั่งไหนถูกฝั่งไหนผิดกันแน่ส่วนทางฟิลิปเองก็บอกแล้วว่าเขานั้นได้ให้ทนายส่วนตัวนะฮะจัดการเรื่องของคดีในเมื่อเขายืนยันว่าตัวเองไม่ผิดก็ต้องพิสูจน์กันไปครอบครัวของเราก็ได้คุยกันแล้วว่าจะไม่เข้าไปก้าวก่ายในเรื่องนี้ให้เขาจัดการเองให้เรียบร้อยดีกว่าเราขอโฟกัสที่เรื่องฟุตบอลเป็นอย่างเดียวก็พอประธานที่ปรึกษาราชันมังกรได้กล่าวนะฮะ สำหรับทีมราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นั้นล่าสุดเอ่อเริ่มเรียกนักเตะบางส่วนที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีนั้นมาเรียกความฟิตที่สนามกันบ้างแล้วโดยเป็นการฝึกซ้อมแบบแบ่งกลุ่มและก็มีการตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกายของนักเตะและก็ทีมงานก่อนการฝึกซ้อมกันทุกครั้งนะครับนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทางสสบุญยิ่งนิติกาญจนานะผมก็บอกว่าไม่ยุ่งอย่างแน่นอนครับเพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวก็ให้เขาไปเคลียร์กันเอาเองก็แล้วกันครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ งานเสริมมีโชคมหาสรานุกูลทำตามฝันเปิดร้านปิ้งย่างอย่างเฮีย มีโชคมหาสรานุกูลนะผมแนวรับของช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี เอฟ ซี ทำตามความฝันของตนเองโดยการเปิดร้านปิ้งย่างที่ชื่อว่าย่างเฮีย โดยแบ็คขวาทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ทำตามความฝันของตนเองอีกครั้ง คือการเปิดร้านปิ้งย่างร่วมกับเพื่อนนะฮะ โดยใช้ตั้งชื่อร้านมาว่า ย่างเฮีย ที่เพิ่งเปิดบริการอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา สำหรับย่างเฮียเนี่ยตั้งอยู่ในคอมมูนิตี้มอลล์วิกตอเรียการ์เด้นย่านเพชรเกษม หกสิบเจ็ด นะฮะ ราคาบุฟเฟ่คนละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แฟนๆคนไหนอยากลองเนื้อย่างนะฮะ น้ำจิ้มสูตรพิเศษก็สามารถไปอุดหนุนกันได้เลยครับงานนี้ใครอยู่แถวย่านนั้นนะผมผ่านไปผ่านมาก็สามารถไปร่วมอุดหนุนร้านของเขาได้เลยนะครับผมของมีโชคมหาสรานุกูลคนนี้นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้ว่าครั่งบอลไทยครับ